สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามาพบกับนางเอกอีกคนหนึ่งนะคะ หน้าตาสวยจิ้มริมเสียงดีเสียงเพราะดาวรุ่งแห่งบ้านระเบียบวาทะศิลป์คนใหม่นะคะ น้องปีใหม่เขมมิกานะคะป๋าเมียมาเลยนะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะ ที่นำภาพสวยๆ คลิปสวยๆ มาให้ เอฟ ซี แม่ๆได้ชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องปีใหม่เขมมิกานะคะ พ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ พี อาร์ ยายวันพัทยาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีทีมงานแดนเซอร์ เล่นที่ไหนก็ไปให้กำลังใจน้องๆกันลูกๆกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ลดตำแหน่งน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกมีบางอย่างที่สู้กว่าเขาเมียอายสิลงมาบ่เอาผัวไผให้ไปเว้าใส่ใจฉันอายไปนะเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจมันใจมันลับลับล่อล่อน้องล่อมันเชิญอย่ามาคบซ้อนมันไม่ได้อายเอออยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสี่ห้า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 อายเออเฝ้าไปป่าเมียมา เด้อ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจมันใจมันลับลับล่อล่อน้องล่อมันเชิญอย่ามาคบซ้อนมันไม่ได้อายเอออยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสี่ห้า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 อายเออเฝ้าไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิพี่จ๋าอย่าหาทำจังสิฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป้าเมียมาก็ยินดีของอายแท้แม่นบ่น้องสิฟังเหตุบ่ละคำของเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามเสียงป่าเมียมาเลยอย่ารอช้าเมาป่าเมียมาโลดเด้ออายเออ